พีระพันธุ์เดินประกบบิ๊กตู่หลังบิ๊กป้อมไม่รั้งเอ่ยปากพร้อมรับบิ๊กตู่เข้ารวมไทยสร้างชาติ วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี ทางนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าก่อนการประชุมเมื่อเวลา 8:50 น.ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์เดินลงมาจากห้องทำงาน ตึกไทยคู่ฟ้ามายังตึกสันติไมตรี นายพีระพันธุ์สารีรัตน์วิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติได้เดินขนาบข้างพลเอกประยุทธ์ลงมาด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้นายพีระพันธุ์ไม่เคยเดินมาพร้อมกับนายกในวันประชุมครม.เลย ท่ามกลางกระแสข่าวพลเอกประยุทธ์จะทิ้งพรรคพลังประชารัฐเพื่อไปเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ และไปเป็นแคนดิเดตนายกพรรค เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าล่าสุดหลังจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐออกมาระบุว่าไม่ห้ามหากพลเอกประยุทธ์จะมีการย้ายพรรคซึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่ตอบเพียงแต่รับไหว้สื่อมวลชนเท่านั้น ขณะที่นายพีระพันธุ์มีสีหน้าที่เรียบเฉยเองทางนี้เมื่อผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าอยากพูดอะไรหรือไม่ นายกกล่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มมาว่าเดี๋ยวพูดในที่ประชุมนะจ๊ะ ด้านนายพีระพันธุ์สารีรัตน์วิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติให้สัมภาษณ์ว่ากรณีกระแสข่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสนใจจะร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติว่าตนไม่ทราบยังไม่ได้คุยเมื่อถามว่ากระแสข่าวดังกล่าวแรงมากนายพีระพันธุ์กล่าวว่าหลังเอเปกเห็นท่านพูดว่าอย่างนั้นไม่ใช่หรือเมื่อถามพรรครวมไทยสร้างชาติจะไปเชิญพลเอกประยุทธ์มาร่วมงานหรือไม่นายพีระพันธุ์กล่าวว่ายังไม่ได้คุยเลยเพราะตอนนี้พลเอกประยุทธ์กำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมเอเปกเรื่องเช่นนี้ต้องให้ท่านเป็นผู้พูดคุยเองแต่ข่าวออกไปอย่างไรตนไม่ทราบท่านก็ไม่เคยพูดกับตนเลยที่ผ่านมาก็คุยแต่เรื่องงานเมื่อถามว่าหากพลเอกประยุทธ์มาร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติจะถือเป็นเรื่องดีหรือไม่นายพีระพันธุ์กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ที่ไหนก็ดีกับที่นั่นเมื่อถามว่าหากพลเอกประยุทธ์มาจริงเปิดรับอยู่แล้วใช่หรือไม่นายพีระพันธุ์กล่าวว่าถ้าท่านอยากจะมาทำงานการเมืองกับพรรครวมไทยสร้างชาติทางพรรคก็พร้อมที่จะต้อนรับพลเอกประยุทธ์แต่ถ้าท่านเป็นแคนดิเดตของพรรคพลังประชารัฐเราจะไปพูดได้อย่างไรก็เป็นที่น่าจับตามองมากนะคะว่าท่านนายกจะตัดสินใจอย่างไรเราก็มารอติดตามชมกันต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ